รักสุวรัตน์ค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริลักษณ์ สุวรัตน์ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ตำบลหนองกวาง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ
ข้อดีข้อเสียของคุณคืออะไรคะ
ข้อดีคือมีความขยันในการทำงานค่ะ และสามารถทำงานตามที่รับมอบหมายได้ค่ะ ข้อเสียคืออาจมีหยุดบางครั้งค่ะ เวลาที่หมอนัดค่ะ
ทำไมคุณถึงสนใจในการทำงานตำแหน่งนี้คะ
เพราะว่าตำแหน่งนี้ดิฉันเคยมีประสบการณ์ทำงานมาก่อนค่ะ
ความสามารถของคุณคืออะไรคะ
ความสามารถของดิฉันนะคะคือ ดิฉันสามารถเล่นกีฬาได้หลากหลายชนิดและทำอาหารได้ค่ะ
ทำไมคุณถึงมาทำงานที่บริษัทนี้คะ
เพราะว่าดิฉันชื่นชมในด้านการพัฒนานวัตกรรม และการบริการที่ดีของบริษัทนี้ค่ะ
คุณพร้อมทำงานเมื่อไหร่คะ
ดิฉันพร้อมทำงานทันทีค่ะ หากได้รับการตอบรับจากบริษัทค่ะ
หวังว่าพวกเราจะได้ทำงานร่วมกันอีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ